สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม ช่างใหญ่เพชรมหาชนนะหรือว่าอาจารย์ใหญ่ วันนี้ผมนั่งอยู่กับนักเรียนช่าง ชื่อรัฐจังหวัดอุบลราชธานีนะนะครับ ก็ใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานครมาหลายปีแล้วล่องไปทางสัตหีบชลบุรี
อืม
ยันอุบลราชธานีวกกลับมากรุงเทพอีก
อืม
แล้วจากที่นี้
อืม
จะกลับไปอุบลราชธานีเพื่อไปใช้ชีวิตบ้านปลายแล้ว
ใช่
อยากจะสอบถามว่าทำไมถึงมาเรียนเพิ่มเติมเจ็ดวันกับอาจารย์ใหญ่เหตุผล
คือเราวางมือมานาน เคยเรียนของกรุงเทพอะ
มหานคร
ใช่
กี่ปีแล้ว
เพราะความชัวร์ ผ่านมาประมาณเกือบ 10 ปีแล้วแหละที่วางมือน่ะ
แล้วคุณพะคุณไปทิ้งมันใช่ไหมหรือว่าคุณไม่เอามันแล้วอาชีพตัดผมไปทำอาชีพอื่น
ไม่ไม่ใช่ว่าทิ้งนะ คือทำนวดคู่กันไง
เลือกไปเรียน
ก็เลย
นวด
เลือกไปทางนวด
ไปเป็นหมอนวด
หมอนวดคู่กับร้านเสริมสวยน้องสาวน่ะให้มันคู่
แล้วเป็นไงบ้าง
มัน คือที่ใจเราน่ะ ไม่ชอบไปทางทำผมผู้หญิง ใช่ไหม
อ๋อครับครับ
เออ ก็เลย
ก็เลยก็เลยหันเหไปเป็นหมอนวดดีกว่า
ใช่
เห็นบอกว่าเก็บเงินสร้างบ้านซื้อรถได้เยอะแยะหมดเลยเป็นอาชีพหมอนวดแล้วทำไมคุณจะทิ้งมันไปซะละ
พอ เป็นเพราะว่าเรานวดมานาน
นิ้วล็อก
นิ้วล็อก
บวมไหมนิ้วบวมไหม
หายแล้วล่ะ เพราะว่านวด
อ๋อนวดเอง
คิดว่าใช่ นวด นวดมันก็หายเองน่ะ
นวดไปนวดมาก็หายอีกแต่ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
ใช่ ก็เลยหยุด
หยุดแล้วก็ไปเลือกเลือกที่จะ
มันไม่หายใช่ เลือกที่จะมา
เรียนตัดผมเพิ่มเติม
เรียนตัดผมเซิ่ม เสริมอีกน่ะ
มันดีขึ้นไหมเจ็ดวันที่เรียนกับอาจารย์ใหญ่มาเนี่ยมันดีขึ้นไหม
มันก็ดีขึ้นนะ คือเรามีพื้นฐานมาแล้วก็เข้าใจง่าย
ครับ แล้วคิดว่ามันจะกลับไปทำมาหากินได้ไหมที่ต่างจังหวัดเรา
ได้นะมันขึ้นอยู่ที่ใจเราว่า เออ มันทำได้อะ
เห็นบอกว่าไปสร้างบ้านแล้วไปซื้อรถไปซื้อเก้าอี้ตัดผมไปแล้ว
จ้ะอืม
ไปซื้อ ไปตกแต่งห้องไว้แล้ว
มี
ก็คือกลับไป
มีมีแต่วางมือไง
กลับไปให้บริการพี่น้องประชาชน
ใช่ ที่อุบล
อุบลราชธานี
แต่ยังไม่รู้ว่าที่ไหน
ยังบอกไม่ได้
ไอ้ยัง ยัง ยังบอกไม่ได้นะ เพราะว่า
เป็นเป็นคนหลายที่หรือไง
หลายบ้าน
เป็นคนหลายบ้าน มีบ้านหลายหลัง
อืม
อืมอืมแล้วอยากจะบอกอะไรกับ
เดี๋ยวถ้า
FC ช่างใหญ่แล้วก็พี่น้องประชาชนที่เขามองหาอาชีพเสริม
อยากแนะนำว่าให้ตัดผมดีที่สุดน่ะ
หรือว่า
ตัดผมชายสำหรับรัฐนะ
ครับ มันง่ายใช่ไหม
มันง่าย
ได้เงินไป
ไม่ไม่ใช่ว่า ไอ้จะพูดให้เสริมสวยผู้หญิง คือใจเราไม่ชอบน่ะ
อ่าๆครับ
จุก จิก
มันจุกจิก
และเป็นคนแบบ เป็นคนปากหวานไม่เป็นน่ะ
เป็นคนพูดตรง
พูดตรงๆ แบบ
ๆมีขวานผ่าซากไหม
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้น
เออแล้วถ้าคนนิสัยแบบนี้ให้แนะนำมาทางตัดผมชาย <laughs> เนาะเอาพูดตรงๆน่ะ
มันมันจบง่ายกว่าใช่ไหม
เออมันจบง่าย ไม่จุกจิกด้วยเอาพูดพูดตรงๆเลยแหละ
เราพูดตรงๆนะ
เออ
อืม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 ขอขออวยพร
เออ
ให้ช่างรัฐอุบลราชธานีเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนำวิชาความรู้ที่มาเรียนกับอาจารย์ใหญ่เนี่ย
คืนนี้เออ
เอาไปประกอบอาชีพนะครับให้
เออ
อยู่ดีกินดีแล้วก็มีลูกค้าเข้าร้านเรื่อยๆ
เออ
นะครับ แล้วก็พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ เนื่องจากอาจารย์ใหญ่เนี่ยทำคลิปวิดีโอสอนลงเฉพาะช่อง YouTube กำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีเนี่ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าคลิปแล้ว
เออ
ไปเลือกดูเลยสมผมสั้นผมชายผมหญิง ไปเลือกเอาเลยตามสะดวกตามสบายนะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ดีไหม
จ้ะใช่ คืนนี้เดินทางประมาณตีหนึ่งตีสอง
คืนนี้ ทำไมต้องเดินทางกลางคืน
ให้มันสว่าง
สายตามองเห็นเหรอ
เห็น ให้มันสว่างเราไปแบบช้าๆไปเรื่อยๆน่ะ
ผมแนะนำให้ขับ
อ๋อให้ไปไปสว่างที่นู่น
ผมแนะนำให้อะ
ให้สว่าง ที่นู่นน่ะ
ออกจากบ้านสักตีห้าก็ได้ ถ้าอยากจะถ้าอยากจะ
กลัวมันมืดถึงบ้านน่ะใช่
กลัวมืดอีก แล้วกลัวไม่
จะให้สว่างไปข้างหน้า
กลัวไม่กลัวเหรอกลางคืนมันไม่มีร้านปะยางไม่มีบ้านเขาหลับกันหมดเลยนะ
ไอตอน ไม่กลัวเพราะว่ารถเราเช็ค
รถเราเช็คดีแล้ว ขับกี่กิโลต่อต่อกี่กิโลเมตร
ดีแล้ว ไอ
ความเร็วเท่าไหร่
ความเร็วน่ะโอ้ยขับแค่แปดสิบเก้าสิบ
อืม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 
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบไม่ถึงร้อยอะประมาณเจ็ดเออแปดชั่วโมงขับเอง
รถ กี่ชั่วโมงถึง
โอ้
แปดชั่วโมงอะ
เหมือนขึ้นเหนือเลยเนาะ
เหตุผลที่ผมไม่อยาก ไม่อยากขับรถไปก็เพราะอยากนั่งเครื่องบินมากกว่า
อ่า
<laughs> บ่อยดี
แล้วรถล่ะ
เออมันก็เอารถมันมีรถอะนะ
เออ มันต้องเอารถ
ต้องเอารถไป
ก็คิดซะว่าเราไปเที่ยวไปเรื่อยๆเนาะพักเหนื่อยก็พัก
ใช่ใช่
อืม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 
นอน
ถ้าเรากลับแล้วรถเราจะอยู่กรุงเทพเหรอแล้วใครจะขับให้ใครจะกลับไป
อ่าอ่าอ่ามันเกิดปัญหาอีก
เอาไปเรื่อยๆโหเก่ง
ใช่ก็นั่นแหละ
ก็เลยต้องเอาไปเองเอาไปใช้ที่บ้าน
ละ สุดยอด
อืมอืมอืมโอ้ยเที่ยวมานี่หลายปีแล้วนะขับรถไปกลับเองเนี่ย
โอเค ขอสักสองสักท่อนได้ไหมขอสักเพลงหนึ่งเพลงอะไรก็ได้
เพลงอะไรแหละ
มอบให้จะจากลากันหน่อยวันเนี้ยอะไรก็ได้
เพลงอะไรเนาะ
จัดเลยเพลงอะไรก็ได้ ขอสักเพลงหนึ่ง
อ้าวเอาเป็นเป็นคนอุบลเนาะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ้าวเป็นร้องเป็นไอ้สาวอุบลรอรัก
เอาจัดเลยจัดเลยจัดเลย
อ่าเพลงหากิน <laughs> เสียงทวงสัญญาที่ดังแววมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลัง เมื่อฟังน้ำมูล เลยล่องเรือ สุขเหนือสัญญาหากมันบ่นึกว่าจะเป็นพัน สิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมูล ขอบคุณค่ะ
นี่คือสาวอุบลนะครับที่ทุกวันนี้ก็รอรักอยู่ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบเป็นของขวัญที่มอบให้กับจากรัฐช่างรัฐอุบลราชธานีให้กับ FC ได้ฟังกันนะ เขาเป็นหมอลำเก่า ไปแล้วบ๊ายบาย
บาย